ตายตีพี่ยังไม่ได้เก็บ
อ๋อเวลาจะไปถึงนี่
ใช่ใช่อะไรไม่ได้ไม่ได้เก็บ โอ้ย แฮ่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 ไม่เอานะคะ ไม่กดของปานะคะ ไม่ไม่นะคะไม่นะคะโอเคค่ะเอานี้ไหมจะกดไหมกดเล่นไหมมาเอาให้กดเล่นเอาไหม จะกดใช่ไหมอ่ะนี่นี่ อันนี้ นี่ อ่ะ นี่กดเลยอ่ะโอ้ยเหี้ยเมาส์พังพัง พังพอดี อ่ะนี่กดได้ โอ้ยสัตว์ไม่ใช่เมาส์โทรศัพท์
รับก่อน
หนักกว่าอีก อืมไม่ใช่เมาส์ด้วยโทรศัพท์ พังจนได้
ไปเลยก็ได้นะสองคนอ่ะครับ
มา
ไม่ได้ไวเบ หมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นถ้าจะเล่น
เล่นน้อยไปตีฟ
โอเคห้าหมื่น
ยอดเล็กไม่เล่น
ห้าหมื่นไม่ได้ไวเบ
อ่ะห้าหมื่นเล่นกับเจ้าบ่าวหน่อย
เอาจริงเหรอเนี่ยพี่
เออเอาจริง เองไปคุยเนิ่นๆไปก่อนเลย
เฮ้ย
ไม่แล้วสมมติถ้าเขาบอกเขาจะไปบอกเตี่ยเขาอะให้ผม
เฮ้ยเขาแอบชุบกันนะน่ะ
ไม่ใช่พี่ผมชุบเขา
อ๋ออ๋อ
ไม่หลังให้เราก็คุยก็ได้พี่
อ่าแล้วเราค่อยคุยกันแหละ ทำให้มึงสมหวังมึงจะอะไรนักหนาไว้ติ๊บ
ผมเพิ่งจะยี่สิบต้นๆเองนะพี่
อ่ะมีคนมา
ไม่ทันแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ สัตว์เลยไม่ได้วะ กล่องเตรียมวุฒิสิบห้ากล่อง
แต่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเล่นด้วย
เดี๋ยวให้จะจ่ายให้หลังระดับ
ครับ
อะไรนะไอ้โทนี่
ไม่บอกให้เอาให้ตีฟด้วยนะครับพี่
จ้ะ ได้ยินเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินคำนี้นะ
หูแว่วว่าพี่หูแว่ว
ซาเวียมาแบ่งคนเมาด้วยนะเมื่อกี้ซาเวียนั่นน่ะ
<laughs> มาคนเดียว
รู้เยอะซะด้วย อืมรู้เยอะซะด้วย
แต่มาคนเดียวนะ
ไม่มันกลับมาขัดเฉยๆไงพี่ว่าเหมือนกับว่าคิดว่าทิ้งทิ้งพี่ไว้คนเดียวอะ
แต่พี่ยิงไม่ลงนี่นะแล้วไม่ทันด้วย
ใช่ครับใช่ใช่แต่พี่ไม่รู้ว่ามันยิงไม่ลงแล้วมันจะไม่แคนหรือเปล่านะตัวนี้ยังไม่ยังไม่ชัวร์นะยังไม่ test นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้พี่พี่ไม่ได้เก็บเขาคิดว่าพี่เก็บ เฮ้ยแล้วมาลูกนี้ไม่ใช่ปล่อยเขาเก็บนะ
อุ้ย เฮ้ยปึ๊บปึ๊บขอโทษครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ
อ้าวไอ้เฮียเรานี่ เฮ้ยไอ้โทนี่เรานี่
ไปถึงพี่พี่ ให้เย็นแล้วเล่นก่อน
โอ้ยเฮียเก็บไปทำเฮียอะไรอ่ะ
โอ้
ล้มไกลมาก
เพื่อนยิงนะเพื่อนยิงกันอยู่ เฮ้ยปืนสามยิงข้างบนหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วพี่ยิงให้แล้วพี่ยิงให้แล้ว
กดให้อยู่กดให้อยู่
อ้าว หาย
ไม่โดนได้ไงวะกู
บนหน่อยพี่หลงบอก เออเออโฟกัสอยู่
ยิงอะไรของกูเนี่ย ค่ะลูกแป๊บนึงครับลูก
ทำไมคนอุ้มกูมันต้องแคสทุกคนด้วยวะ
เฮ้ยเขาชุบอะข้างบนมันชุบนะข้างบนมันชุบข้างบนมันชุบข้างบนมันชุบ ข้างบนชุบอยู่
กายกายอยู่ข้างบน
ช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
กายอยู่ข้างบนนะข้างบนชุบอยู่ เคลียร์ข้างบนให้หมดก่อนนะแล้วค่อยเล่นอาร์เทน่านะฆ่าเขาให้หมดก่อน ส่งคนขึ้นไปฆ่าดิส่งคนขึ้นไปฆ่าหน่อยดิมันยังอยู่ข้างบนสี่คนอ่ะห้าคนอ่ะ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปเลยมันมันต้องเคลียร์หมดก่อนถึงจะเล่นอาร์เทน่าได้อยู่แล้วเคลียร์เขาให้หมดก่อนเร็วๆ หกคนน่ะข้างบนน่ะหกคนน่ะ
ไปเคลียร์หมดเลย
ไปเร็วไปเร็วเคลียร์ให้หมดก่อนเร็วๆ เบาๆนะคะลูก
ขึ้นไง
ไม่ได้
มันเหมือนจะขึ้นไม่ได้
ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ผมเห็นเขามาขึ้นกันพี่ผมก็ไม่รู้
ตรงไหนวะเนี่ย พี่ พี่ยินเก็บเถอะ
ไม่ได้มันมีอาร์เทน่าเล่นต่อเก็บไม่ได้
อ๋อนั่นต่อเหรอ
ใช่ครับมีอาร์เทน่ารอเล่นต่อเก็บไม่ได้
จะเคลียร์ยังไงวะเนี่ย
ต้องเคลียร์เคลียร์ไม่ได้มันก็ต้องเคลียร์ อาร์เทน่าเขารออยู่อะเก็บไม่ได้
เฮ้ยโกลบล็อกโกลบล็อกอันจริงโกบล็อกโกบล็อก
เป็นอะไรคะลูก สนุกไหม ไม่สนุกเลยเหรอทำไมนะไม่สนุกล่ะ แอร์ไม่โยนนะคะ ไม่โยนดิคะลูก ไม่สนุกเหรอลูกทำไมไม่สนุกเหรอคะหนูก็วางเนี่ยอ่ะ
บนได้เล่นบนได้
เห็นไหม ใช่ค่ะ ใช่กดได้เลยลูก เป็นมวน
ดันไปอย่าเพิ่งดันไปอย่าเพิ่งดันไป
พี่นุ๊กยิงหน่อยพี่
สั่งกูหน่อย
อย่าเพิ่งดันไป
ดันไปเด้ออย่าเพิ่งดันไปเด้ออย่าเพิ่งดันไปเด้อ
รอดันมานะใจเย็น
แค่ยิงเก็บเรียกเลยให้เขามา
เก็บเรียกไปเออยืนบังไปเลย
พี่หลงสั่งให้ยิงเกมหมดเลยพี่
ดันมาดันมารอเล่นหน่อยรอเล่นหน่อย
รอเล่นเลยรอเล่นเลยรอเล่นเลย
เอาเอาเอา
ชี้ขวาไปแล้ว
โกบล็อกโกบล็อกอันจริงโกบล็อก
เอาดิเอาดิเอาดิมึงเอาดิมึงเล่นกันหน่อยมึงเล่นกันหน่อย
โกบล็อกโกบล็อกอันจริง
หล่นแล้วลูกลงมานั่งเล่นดีๆสิคะลูกขาพังหมดแล้วค่ะของป๊าป๊าลูก เฮ้ย ยิงคุยกับผมเนี่ย
พี่เดินกลางวง
เบนกูมาเบนเบน
ตายโกบล็อกเพื่อตาย
หลังเข้าพี่เฉินหลังเข้าพี่เฉินหลัง
เข้าพี่เฉินพี่หลังเข้าพี่
มา
มาแล้วมาแล้วนี่
จุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อยคนนึงจุบเพื่อนหน่อยคนนึง
เอาดิ้ง
ไอ้ทองชูเบงครับพี่
คุณรอตีหัวหน่อยคุณ ยิงให้คุณ ฝั่งนู้นมีชุบนะ
ผมชุบ
เบรกให้ครับเบรกให้เบรกให้เบรกให้เบรกแล้วเบรกแล้วเพื่อนเบรกแล้วเพื่อนเบรกแล้ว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  เบรกแล้วเพื่อนเบรกแล้ว
โกบล็อกอันจริง
เบรกให้แล้วเบรกให้แล้ว
โกบล็อกอันจริง
รอเก็บใจพี่หน่อย รอเก็บใจพี่หน่อย
ผมชุบอยู่นะ
ไม่เวลาจะหมดหรอเก็บใจพี่หน่อย
ไม้ออกให้ครับ
ต่อเก็บเลยเก็บโค้งให้
ดูให้หน่อยเด้อ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
พี่บางเท่มากครับพี่
พี่บางครับพี่
พี่บางเท่จริง
เท่มากครับ
เฮ้ยดูเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเราหายปะวะทำไมรู้สึกเหมือนน้อยๆลงวะ
นู่นด้วยอยู่ขวาพี่เห็นปะขวาขวา
ล้มมาเมื่อกี้ผมวิ่งไปตาย
แล้วยิงมันอยู่เลยพี่
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วฆ่าหน่อย
เท่จริงครับพี่บัง
เฮ้ยโกบล็อกโกบล็อกโกบล็อก
เก็บเลยเหรอหน้าฟรีแล้วเก็บยาวเลยไม่ต้อง cancel นะหรอไม่ต้อง cancel นะครับเก็บเก็บไปเลยนะ กระเป๋าพี่ห้าสิบห้าหรอ เธอลูกมันจะพังเอานะลูกขา
ตายก่อนนะ
เบาให้ป๊าป๊าเลยนะคะลูกมันพังนะคะลูก
ฮาเลลูยา
เออ
เฮ้ย ใครอ่ะ
อืมเหมือนเขี้ยวเว้ย
พี่รีเฟกไวจัด
พี่เกียร์เหรอนี่พี่เกียร์เหรอใครเนี่ย
รีเฟกรีเฟกเจ็ตเมนป่ะอันนี้ แต่ว่า
เฮีย
เอเอ
ห้าปวดตาย
นางอ่ะฮะ
โอเค
หายไปเลย
จะให้เพจเพจ
ตลอดเต็มยังอ่ะ
เหยียบไม่เนียเปล่า
เก็บร้อยเก็บร้อยเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมวิ่ง
รักกิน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 แล้ว
ไม่ไม่น่าใช่ละ
อุ้ยลูกนี้อิ่มว่ะ
อ่านจริงอ่านจริงอ่านจริง
ก็ผิดพลาดกันได้แต่
ไปเฮ้ยเคลียร์แล้วไปเพื่อนมาเร็ว
เพื่อนอยู่
แม่ไปไปไปงานร้านก่อน
เฮ้ยเป็นไปได้มึงเอาศพรวมไปก่อนหมอมาแล้วหมอมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องหมอมาแล้ว
รถเราอยู่นู่นป่ะพี่
รถเร็วขวา
อยู่นี่นี่
เอาจริงอ่ะ
วิ่งกันไม่เอารถเลย อะไร
จะไม่เอาแล้วเซน่า
เออ วิ่งกันไม่เอารถเลยโคตรงงเลย ตอนนี้มันกินข้าวจะเสร็จแล้ว
เช็คเช็คชื่อไหนพี่
เช็คชื่อตรงนี้เลยก็ได้มั้งเช็คชื่อก่อนไหมอะ เช็คชื่อตรงนี้เลยก็ได้มั้งจะได้แยกย้ายไปทำอะไรก็ได้ เช็คชื่อเลยไอ้ไอ้ไอ้คุณมาบ้าไอ้บัง
ชื่อนี่ชื่อนี่
นี่นี่เมื่อวาน
คุณไม่มา
เออคุณไม่มาโอเค
ไม่มาเหมือนเดิมสองวัน
จริง
ไม่แต่สองวันสามติดสองวันติดนะบ้าง
คุณมาสองวันติดแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาเลยคุณ
สามติดนะพี่สามวันแล้ว
มีเฉินมีเฉินกับบางไอ้กุลา
อะไร
ที่ขาด
ฝั่งนี้เห็ดเห็ด
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
กูเราไม่ละเลนกัน
เฮ้ยผมล้อไอ้สัตว์
ขอโทษครับพี่
เงียบเลยนะ
กลุ่มบินแม่งละเลน
เมื่อวานใครขาดนะครับพี่
เต็มสามสี่
พี่เฉินครับกลุ่มเราอยู่ตรงนี้พี่บ๊อบตรงนี้พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
โอเค
เงียบเลยนะกดแจ๊กกดแจ๊ก
ฮะไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบไปไอ้นี่อยู่
อันจริงอันจริงเฉินอันจริงเฉินอันจริงเฉิน
เอามาให้จับกลุ่มให้หน่อยดิจดให้
ขาดพี่เกียร์ใช่ไหม
ใครว่าอ๋อพี่พี่กิงครับพี่กิงพี่กิงพี่กิงจะพาไปดูสถานที่ที่จะทำเฮ้ยแต่ผมบอกไม่ได้เลยว่ะเนี่ยพูดแม่งโดนก๊อปอีกเชื่อไหมเฮียไม่อยากพาไปดูเลยตอนนี้แต่แม่งโดนก๊อปว่ะเฮีย
พี่พี่คุณมาเล่นได้ดอกนะผมเห็นนะ
ไม่อยากพาไปดูจริงเลยโดนก๊อปแน่นอน
นี่ไงพี่คุณ
ทำอะไรคะ
นี่ไงพี่คุณ
เมื่อวานเกียร์อยู่
คุณไม่ได้มาคุณไม่คุณไม่ได้มาคุณบอกแล้วไม่ได้มาวันเนี้ย
เพื่อนกูมาเพื่อน
อะไรนะ
ไอ้เมียวเมียวไอ้เมียวได้ยาไปยังคุณไม่มาหรอพี่เฉิน
ใช่ใช่หมอว่ามันไม่ว่าง
โอเคครับ
เอากลุ่มเรากลุ่มเราขาดไม่ไม่ไม่มีเทสนะเทสไม่นำมาเทสออกแกงแล้วนะเทสออกแกงแล้ว
พี่เกียร์คนเดียวครับพี่
เกียร์คนเดียวเอ้ยเกียร์อยู่ไม่ใช่เหรอตอนแรกมันยังเล่นอยู่เลย
ไม่ไม่ได้เล่น
ไม่เห็น
เอาออกไปแล้วเหรอโอเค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 อ่ะมาต่อบิลลี่ครับกลุ่มบิลลี่
ฟังแล้วก็ของพี่คุณสามคนแต่
เรื่องตัวบักครับพี่ แต่ผมเข้ามาแล้ว
เออ อ่าไม่เป็นไรเอาครบครบนะโอเคใครใครก๊อต
ครบครับพี่
แป๊บนึงลูกโอเคครบอ่ะกลุ่มนี้ขาดใคร คุณไม่มาเนี่ยใช่ปะกลุ่มนี้ขาดคุณปะ
มากูมาเพื่อนพี่คุณพี่คุณมา
อ๋ออ๋อคุณมาเหรอ
พี่คุณไม่พี่กลุ่มป่ะพี่
พี่คุณพี่กลุ่มครับพี่
สุขาใครสุขาใคร
คุณเมื่อกี้
พี่เปตีครับพี่เปตี
เอาไปตีโอเคครับ
พี่คุณพี่เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ผมด้วยนะครับสามแสน
แต่พี่เปรมเหมือนจะมาบอกว่ามาตอน
พี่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 จะว่างขายยาไหมไม่ว่างเดี๋ยวผมขายให้
ติดติดอันนี้ไงติดงาน
ได้เดี๋ยวพี่ขายไงแบบน้อง
เอานี่ค่ะใครเพื่อน
ครบพี่ครบแวนครบ
ครบโอเค เอ้ยแล้วก็อัปเดตก่อนนะเทสออกแก๊งแล้วนะเพื่อนเทสออกแก๊งแล้วนะเทสออกแก๊งแล้วเทสออกแก๊งแล้วแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่เสริมหน่อยพี่พี่ไปไปยกเลิกกับสภาแล้วนะคือใครที่แบบว่าเป็นเป็นของพวกมึงอ่ะใครจะเบิกวัดคอยเบิกอะไรไปเบิกได้เลยนะเพราะว่าสภาเขาจดไว้ตลอดแต่ว่าไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้แบบ leader เฮียนะแก๊งเราคือไปได้ทุกคนเลยนะ อันนี้อันนี้แจ้งก่อนแค่นั้นแหละเพื่อนปะ ที่สองไม่เช็คชื่อนะคุยไปแล้วนะเรื่องที่สองเอาเรื่องให้หลงก่อน
ใครทำงานขาวห้ามใส่ชุดที่มันเป็นดูไว้ใส่ใส่งานดำใส่ได้ใส่เกราะใส่ชุดได้ แล้วก็สูตรไม่ต้องใส่
ห้ามใส่ชุดโอเค
เออแล้วก็เฮ้ยรายชื่อที่บอกในกลุ่มอย่าลืมนะห้าทุ่มอ่าห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่ง standby เจอกันหน่อยนะ
เกิดมึงได้สตรีนะเหี้ยงานขาวอ่ะ
เลิกเลิกเลิกไม่คุย
ไม่ต้องใส่ชุดนะงานขาวอ่ะ
เยอะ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 ผมถามหน่อย
งานดำเหมือนเดียวชุดอะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ใส่ชุดแก๊งมันซื้อเรื่องได้ใช่ไหมเฮีย
เออ
ถ้าสมมติ
ก็บอกไปดิ
งั้นเกาะเกาะก็ไม่ต้องใส่
แล้วก็ไม่เสริมให้อีกเรื่องนึงพอไม่ใส่ชุดอย่าประมาทนะอย่าพกของเยอะนะ
ใส่ใส่ไว้แต่คือ airdrop airdrop ไฟใส่อ่ะเข้าใจปะถ้าไปทำแล้วก็ถอด
โอเคครับโอเคครับ
ได้ครับพี่รู้เรื่องครับเราทราบ ไอ้
พี่บังที่มา
แฟงอยู่ไหนแฟงอยู่ไหน
พี่เหนียวพี่เหนียวไปงานบ้านพี่เหนียว
พี่
พี่เหนียวอยู่ไหนอะ
มันไม่ใช่การซื้อเรื่องอะคือมันมัน
พี่คุณพี่คุณเจอกันแหละพี่คุณ
ว่าไงว่าไงสิ
ไม่ต้องไปลูกเดี๋ยวก่อนครับแม่อาบน้
กบบล็อก
พี่เหนียวเจอแลนพี่เหนียว
เฮ้ยพี่เฉิน
ำเออ
เรื่องนี้คุยไม่ใช่เหรอกบล็อก
อย่างกับพี่
อะไรว่าไงจอน
นอกสัตว์
เช่าเช่าหน่อยครับพี่เช่ารถหน่อยครับพี่
อ๋อได้เช่ารถอะไรอะคุยที่แลนด์ได้ปะ
อะไรโลได้ครับพี่
ไม่
ว่า
ทับลูก จ๋าระวังทับขานะ เอาอะไรอีกอะ ไอ้ตัวนี้มาเก็บของมึงดิ แป๊บหนึ่ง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 หยุดก่อนสิแป๊บหนึ่งสิ เอาอะไรอีกอะ ลกห้องไปหมดเลยโอ้โหลืมหมดเลย รื้ออะไรเต็มห้องไปอย่างเงี้ยทำไมถึงรื้อของอะลูก อืม ป้าบอกว่าไง ป้าบอกอย่ารื้อของไงคะ หยุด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 เลยหยุดหยุดหยุด อย่า
มันรู้สึกมึงชน
แอะ ยังไม่ฟังเอ้ยอย่า อย่าโกรธ เฮ้ย
No.
อะไร ไม่โอ้ไม่เออทั้งนั้นน่ะ
ของไอ้ดอกให้
อยู่เฉย แป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เอาของไอ้ดอกป้า
เออว่าไง
ของไอ้ดอก
อะไรนะเพื่อน
ของไอ้ดอกของไอ้ดอก
เออเออเออเป่าห้าห้าเพื่อน เอา เอากินมาเลย หมดยัง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเพื่อน
สู้ๆครับอ้วน น่าจะไปครับ เบื่อเฉย นัดสั่ง ได้ครับอ้วน
เกิดปะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรพี่เหมือแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ได้ได้ได้
ไม่ต้องมาลดลดทั้งนั้นน่ะมันลกไปหมดแล้วตอนนี้ลกตอนนี้ลกไม่ลดอะ ป้าเก็บของก่อนเลอะเลอะหมดแล้วลูก โอ้ยหนูเรื่องปลาทะเลเลย เอ้ย ต้นได้ไหมลูก ไปไปข้างนอกไปเร็วเร็วไหนไปไปเร็วๆมานี่ตามมา